ณหนองน้ำแห่งหนึ่งบุหลันเธออาศัยอยู่ที่นั่นตามลำพัง ความงามของเธอนั้นเปรียบได้ดังกลีบดอกบัว หอมหวน งามสง่า ชื่อเสียงของบุหลันเลื่องลือไปไกลทำให้มีผู้ชายมากหน้าหลายตาเอาดอกบัวมาจีบเธอทุกวัน และนั่นเป็นต้นเหตุที่ทำให้บัวไหลซึ่งอาศัยอยู่ในป่าข้างๆหนองน้ำของบุหลัน อิจฉาริษยาเธอเป็นอย่างมาก คอยดูนะ สักวันฉันจะต้องทำให้ผู้ชายหันมาชอบฉันให้มากกว่าแกให้ได้ ถ้าทำได้ก็เชิญเลยจ้า ถึงปากจะกล้า แต่บัวไหลก็รู้ดีว่าความงามของเธอนั้นสู้บุหลันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ในขณะที่บุหลันยังคงได้ดอกบัวจากผู้ชายเยอะแยะมากมาย บัวไหลต้องไปเด็ดดอกบัวเน่าๆเหี่ยวๆมาถือไว้เพื่อปลอบใจตัวเอง ทำไมมันมีดีกว่าข้าตรงไหน ทำไมไม่มีผู้ชายมาจีบข้าบ้าง เธอเดินหมดอาลัยตายอยากด้วยความรู้สึกพ่ายแพ้ ไม่อยากยอมรับความจริง ว่าคนอย่างเธอคงจะไม่มีชายใดสนใจแน่ ฉันได้กลิ่นความทุกข์ ฉันได้กลิ่นความทรมาน แม่หนูจ๊ะ มาดูไพ่ยิปซีกับฉันก่อนไหม แค่จ้องมองฉันก็รู้เลยว่า เธอกำลังหมดหวังในชีวิต มามะ ฉันจะดูไพ่ให้โดยที่ไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว ทันทีที่นั่งลง บัวไหลก็ร้องไห้พร่ำพรรณนาถึงความทุกข์ของเธอ เรื่องนี้ฉันช่วยได้จ้ะบัวไหล แต่เธอต้องทำงานให้ฉันเป็นการแลกเปลี่ยนนะ และผู้ชายทุกคนจะรุมล้อมเธอ หนูจะทำทุกอย่างเลยค่ะ พอได้ยินคำมั่นสัญญาจากแม่หมอแพม บัวไหลก็แน่วแน่ทันที วันถัดมาชายหนุ่มทุกคนก็ยังคงถือดอกบัวไปมอบให้บุหลันเหมือนเดิม เฮ้ยพวกเราเราจะต้องทำอย่างนี้อีกนานแค่ไหนวะ แม่นางบุหลันก็ไม่เห็นจะสนใจใครสักคนหนึ่งเขาว่าข้าจะเลิกแล้วว่า อย่าเพิ่งตัดใจสิคะท่านพี่ ความจริงแล้วการพิชิตใจบุหลันไม่ยาก แต่ท่านทำผิดวิธี แค่การมอบดอกบัวใครๆก็ทำได้ ต้องสิ่งนี้สิคะ กระทง มันแสดงถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ ต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในความรักเท่านั้นถึงจะมีสิ่งนี้ได้ ข้าอยากได้แล้วข้าจะต้องทำยังไงถึงจะได้กระทงล่ะ ถ้าพวกท่านทำเองไม่เป็น เรามีขายค่ะ1กระทง1เหรียญทอง ผลิตจากโฟมและตะปูชั้นดี ไม่ย่อยสลายแม้กาลเวลาจะผ่านไปเป็นร้อยปี เหมือนความรักของพวกพี่ไงคะและทันทีที่ชายหนุ่มได้ยินดังนั้น ก็รีบเอาเงินมาซื้อกระทงกับแม่หมอแพม <laughs> ถ้าข้ามีสิ่งนี้ หัวใจของแม่นางบุหลันจะต้องตกเป็นของข้าอย่างแน่นอน วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีผู้ชายมาให้ดอกบัวฉันเลย หรือว่าเรตติ้งฉันจะตกแล้ว บุหลันนั่งร้องไห้เสียใจหนักมาก ขอโทษนะจ๊ะที่พวกเรามาช้าแม่นางบุหลัน พวกเรามัวแต่ไปหากระทงให้แม่นางบุหลันมาเลยเสียเวลานิดหน่อย พอบุหลันเห็นผู้ชายล้อมรอบก็ดีใจจนร้องไห้ เรตติ้งฉันยังไม่ตก ผู้ชายยังคงชอบความงามของฉันอยู่ ให้ดอกบัวมาตั้งนานไม่เคยเห็นน้ำตาสักหยด พอให้กระทงปุ๊บน้ำตาไหล ผู้ชายทุกคนเลยคิดว่าอ๋อมันได้ผล โดยไม่รู้ว่าเข้าใจผิดไปไกลเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาธุรกิจขายกระทงของแม่หมอแพมก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และยิ่งหนองน้ำของบุหลันมีกระทงเยอะมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งดีใจและมีความสุขมากยิ่งขึ้นเท่านั้น โอ้ยเรตติ้งกูดีโว้ย เฮ้ยพวกเราบุหลันยิ้มอีกแล้ว พรุ่งนี้พวกฉันจะเอากระทงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมามอบให้แม่บุหลันอีกนะจ๊ะ และเมื่อกระทงธรรมดาไม่สามารถตอบโจทย์ได้อีกต่อไป แม่หมอแพมเลยจัดเปิดประมูลสุดยอดกระทงมหาเทวี ใครรวยที่สุดก็เอากระทงไปให้บุหลันได้เลย แม่นางบุหลันรอข้าก่อนนะข้าเอากระทงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาให้แล้ว รับรักข้าสักทีเธอ และจากการขายกระทงทั้งหมดทำให้ตอนนี้แม่หมอแพมกลายเป็นเศรษฐีเหรียญทองคำไปเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้แหละที่แผนการของแม่หมอแพมกับบัวไหลกำลังจะเป็นจริง ใช่แล้วครับ เพราะกระทงพวกนี้ไม่ได้ผลิตจากวัสดุธรรมชาติทำให้หนองน้ำของบุหลันมีโฟมตะปูและขยะเต็มไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของฉัน น้ำก็เน่าปลาก็ตาย ใครจะไปอยู่ได้ สุดท้ายบุหลันก็ต้องหอบข้าวหอบของอพยพออกจากหนองน้ำและคงไม่ได้กลับมาที่นี่อีกตลอดไป เกิดอะไรขึ้นแม่นางบุหลันของพวกเราหายไปไหนกัน ปกติไม่เคยหายตัวไปแบบนี้นี่ แล้วอย่างนี้พวกเราควรจะทำยังไงต่อไปดีล่ะ บอกฉันทีสิก็แน่นอนสิน้ำเน่าขนาดนั้น ถ้ามันยังอยู่ป่านนี้คงคาที่ไปแล้วมั้ง เออ ต่อไปที่ฉันเรียกมันว่านางคงคาดีกว่า ย่อมาจากคงคาที่ ขอบคุณมากเลยนะคะแม่หมอแพมที่ทำให้ความฝันของหนูเป็นจริง ได้จ้ะต่อไปนี้ก็ขอให้โชคดีนะ ขอบคุณที่ใช้บริการดูดวงของฉัน1 ปีผ่านไป ผู้ชายทุกคนยังคงไม่สามารถสลัดความเสียใจที่เกาะกินหัวใจอยู่ออกไปได้ ท่านพี่ทั้งหลาย นางบุหลัน หรืออีกชื่อหนึ่งคือนางคงคา บางทีอาจจะโกรธพวกพี่เพราะพี่ไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า เออจริงด้วย ถ้าอย่างนั้นถ้าเราไปง้อไปขอโทษ นางคงคาอาจจะกลับมาหาพวกเราก็ได้ งั้นพวกเราขอซื้อกระทงเพื่อไปขอขมาแม่คงคาและกันเพื่อนางจะหายโกรธและกลับมาเป็นขวัญใจของพวกเราเหมือนเดิม ไปพวกเราเดินทางไปลอยกระทงเพื่อขอขมาแม่คงคา ให้หายโกรธและกลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราเหมือนเดิมกันเถอะและนี่คือจุดกำเนิดประเพณีลอยกระทง เพื่อขอขมาพระแม่คงคา นั่นเอง เป็นไงจ้าหลาน นิทานของยายสนุกไหม สนุกมากเลยครับ แต่มันจะมีจริงเหรอครับยาย ไอคนที่ปากก็บอกว่ารัก แต่ก็เอาขยะไปทิ้งบ้านเขาจนน้ำเน่าเนี่ย แถมยังคิดว่าตัวเองทำความดีด้วย มันจะไปมีคนแบบนั้นได้ยังไงล่ะจ๊ะ นี่มันนิทาน เป็นเรื่องแต่ง เป็นหนังสือที่ยายได้มาจากบรรพบุรุษ นั่นสิครับยาย เป็นเรื่องแต่งที่มันสนุกมากๆเลย ใช่จ้ะ ยายชอบมากเลย ยายก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครแต่ง แต่หนังสือเล่มนี้มีนิทานแปลกประหลาดจนเกินจินตนาการเลยทีเดียว
เรื่องของกูยังมีอีกเยอะ